แต่ถ้า n เป็นสี่นะครับคุณจะมี
บางอันเวลาถึงแล้วมันตัดนะ
ศูนย์ หนึ่ง สองสามนะฮะ
ไม่มันเหลือตั้งชั่วโมงกว่า
หรอ
เออ
เฮ้ยกล้องกล้องไอ้มันเป็นบ้าง กล้องเก่าอ่ะ
โซนี่เปล่า
มัน ไม่แคนนอน มันไอเนี่ยมันก็ตัดตัดหนึ่งนาทีอ่ะไม่รู้เป็นไรต้องไปปรับเอง
มันแอบตัดเองนะเนี่ย เราไม่ได้มือไปกดมันนี่หว่า
ไม่เข้าใจ
อ่ะลองดูนะครับ คือบางครั้งเนี่ยครูเช็คนักเรียนง่ายๆเนี่ย สำหรับรุ่นพี่นักเรียนรุ่นนักเรียนเนี่ยครูก็จะถามง่ายๆอันดับแรกคือประเภทนี้คือช่วยให้ผ่าน
ง่ายๆช่วยให้ผ่าน
เพราะว่าเราไม่ได้เรียนแต่ภาคปกติเดี๋ยวเรามีภาคพิเศษด้วยภาคพิเศษเนี่ยครูห่วงมากกว่าภาคปกตินะฮะครูก็เลยจะไม่ถ้าตราบใดที่ยังตัดเกรดด้วยกันครูก็จะไม่ให้ข้อสอบมันยากมากนะครับ ครูคาดว่าน่าจะตัดด้วยกันละครับนักเรียน
ตัดเกรดด้วยกันใช่ไหม
นะฮะ เพราะเพราะต้องช่วยเขาไว้บ้างไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไปกันหมดนะฮะ ครูเคยถามง่ายๆว่ามีไหมครับออร์บิทัล
ปีสองเราจะทำเกรดให้ดีที่สุด
สอง ดี
เพราะว่าเราจะตัดเกรดรวมกันแล้วเขาจะหลุดออกไปเยอะปีสามแล้วก็
อืม
นักเรียนเขาบอกว่า
เหลือแบบ
อืมอืม
ไม่มีใช่ไหม
นะ
เพราะตามหลักแล้วเนี่ย D เนี่ย L จะต้องเท่ากับสอง ถ้า N เป็นสองเนี่ยคุณมีแค่เนี้ย สอง S และ สอง P ไอ้การที่ไม่มีออร์บิทัล
อ่า
สอง ดี นะครับนักเรียน เดี๋ยวพอเราเรียนเรื่องบทบทที่สองเรื่องพันธะเคมีเนี่ย มันจะมีคำถามออกมาอีกเยอะแยะเลยว่า ทำไมทำไมและทำไม มันเกี่ยวกับเรื่องสูตรโครงสร้างเรื่องสมบัติเยอะแยะ พวกนี้ตอนนี้
เรื่องแรกมันง่าย
นักเรียนยังยังตามไม่ได้แต่ตรงนี้สำคัญนะครับ
ไปเรียนพวกกฎเบสอะไรพวกนั้นก็อาจจะง่ายกว่านะ
ครูว่านักเรียนเคยเรียนมาแล้วว่า
นี่เลยนะ
ฮะ
บางโรงเรียนเรียนมาเยอะบางโรงเรียนเรียนมาน้อยงั้นถือตอนนี้ถือว่ายังไม่เคยเรียนมาแล้วกันนะครับ
ในวัสดุเลยนะเนี่ยพื้นฐานเลย ครับ
เออ
ลืมไปหมดแล้วครับ
วงที่หนึ่งเนี่ยบรรจุได้สองอิเล็กตรอน
อืม
วงนี้ได้แปด
อืม
วงที่สามได้สิบแปด
อืม
วงนี้ได้ถึงสามสิบสอง
อืม
มันน่าจะเป็นเพราะอะไร นะฮะ คือสองเนี่ยมันก็น่าจะบอกว่า
สองกำลังสี่ได้เท่าไหร่
ความหมายคือวงโคจรที่เป็น
สองกำลังห้าได้สามสิบสอง
หนึ่ง เอส เนี่ย แปลว่ามีอิเล็กตรอนได้สูงที่สุดกี่อิเล็กตรอนครับ
มันไม่ได้บอกอย่างนั้นหรอก
มันมี
ก็
นักเรียน
สูตรนี่นะ
อันนี้เก็บได้สองอันนี้เก็บได้สองอันนี้เก็บได้หก
สองถูกไหม ถ้า S ได้สองแล้วคุณคาดว่าถ้าวงนี้บรรจุได้แปด
ใช่
มันมีมีมี
P เนี่ยจะได้กี่อิเล็กตรอน S ตัวนี้คือสองใช่ไหมครับ
สอง
อ่า
P ควรจะได้อีกเท่าไหร่ฮะหก
อ่า
งั้น P ควรจะบรรจุได้หกอิเล็กตรอน
สองแปดสิบแปดแปดแปดแล้วก็
และอันนี้ได้สิบแปดแปลว่า
สอง
D ควรจะบรรจุได้เท่าไหร่
สิบ
สิบ
สอง หก สิบ
สิบสี่
และ F ควรจะได้เท่าไหร่ครับ
เอฟได้หรอนะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เบ็ดเสร็จรวมกันได้สามสิบสองใช่ไหม
สิบสี่ป่ะเอ๊ะ
ที่ครูเคยบอกว่านักเรียนเคยทราบเนี่ย
แปดสิบสี่
สอง หก สิบ
สิบสี่
สิบสี่ ตอนนี้เหมือนกับเรารู้แล้วว่า S เนี่ยจะบรรจุได้สอง P หก D เนี่ยได้สิบนะครับ F เนี่ยได้สิบสี่ แต่คำถามว่าแล้วทำไม S ถึงได้แค่สอง P ทำไมได้ถึงหก D ได้สิบ F ถึงสิบสี่เนี่ย มันมีกฎอะไรต่อไป
อ๋อ
นะฮะ แล้วเราจะเห็นว่าถ้าเราเอาแค่เลขควอนตัมสองชนิดเนี่ยมันยังบอกไม่ได้ นะฮะแต่แต่จากตรงนี้นะครับสิ่งที่นักเรียนจะได้คืออะไรก็คือว่า อย่างเช่นเนี่ย นักเรียนเห็นรูปร่างอย่างเงี้ยครูจะบอกแล้วบอกว่า อันนี้ n เป็นสองแต่ตัวนี้คือ สอง พี จะมีรูปร่างแบบนี้ เดี๋ยวลอง ดูดูแต่รูปร่างก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
มาแล้ว คนแม่เหล็กอีก
อ่ะ นี่คือหน้าตาของ S นะครับนักเรียน S จะมีหน้าตาเป็นทรงกลมนะฮะ นี่คือลักษณะของ P คือพวกที่ L เป็นหนึ่งทั้งหลายเนี่ย แล้วเราเอ้ยทำไมมันมี P X P Y P Z เดี๋ยวเราจะคุยกันแต่ครูให้ดูแต่รูปร่างก่อน แล้วเนี่ยถามว่าแล้วผมจะต้องจำรูปร่างพวกนี้ได้ไหม จำนะครับ
นึกว่าจะบอกไม่ต้อง
ไม่ใช่แค่จำอย่างเดียววาดรูปได้ด้วย
อ๋อ
นะฮะเพราะว่ามันใช้ในเรื่องพันธะเคมีนักเรียนต้องวาดเวลามันเอามาสร้างพันธะกันเนี่ยครับคือพวกนี้แหละ นะฮะ S P หน้าตาอย่างนี้นะครับ
เล็กน้อย
D หน้าตาเป็นยังไง อืม
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะเรียนกันว่าถ้ามันชื่อต่างๆมาจากอะไรนะครับ D มีทั้งหมด ห้ารูปด้วยกัน ก่อนสอบเนี่ยต้องวาดให้ได้ทุกรูปนะครับ
ลาย
และจำชื่ออธิบายได้ด้วยว่าแต่ละตัวนี้อยู่ตรงไหน
อ๋อ
อย่าเพิ่งช็อกขู่ๆไว้เล่นๆนะครับแต่วิธีวิธีสังเกตเนี่ยง่ายนักเรียนไม่ไม่ได้ยากมากแล้ว
กูขู่ไว้เล่นจริง
F
ๆอืม มันจะอยู่ไม่ไกล
โชคดีไปครับเพราะว่า F เนี่ยสำหรับคนที่เข้าเรียนนักเรียนจำไว้นะไม่อยู่ในข้อสอบให้วาดรูปนะครับ เพราะถ้าวาดนักเรียนจะได้ตัวนี้จริงๆนะฮะคือ F มีทั้งหมดเจ็ดแบบด้วยกันครูเอามาให้ดูเฉยๆแต่ว่าจะไม่ไม่ต้องการให้นักเรียนถึงขนาดวาดได้แล้วเรียกชื่อก็ไม่เอาด้วยนะครับ
ไม่ออกสอบไม่ออกไม่ออก
ส่วนมากที่เราจะเรียนกันในคอร์ส บี หนึ่ง เนี่ยเราจะเน้นไปจบที่ D orbital ที่ F เนี่ยไม่ไหวมันเยอะไป อาคราวนี้ต่ออีกนิดเดียวครับ แล้วครูจะให้ทำโจทย์แล้วนะฮะ
จะเลิกแล้วเหรอ จบโจทย์ F
คือคราวนี้เราเรามาดูตัวเลขเลขควอนตัมชนิดที่สามนะครับที่ครูใช้สัญลักษณ์ว่า เอ็ม แอล เราเราเรียกเจ้าเลขควอนตัมพวกนี้ว่าเลขควอนตัมแม่เหล็ก เออเจ้าตัวนี้นะครับนักเรียนถ้าจะเรียนโน้ตไว้คร่าวๆเนี่ย เลขควอนตัมแม่เหล็กเนี่ยจะเป็นตัวที่บอก ถึงทิศทางการเคลื่อนที่หรือการเรียงตัวของอิเล็กตรอน N บอกระยะห่าง L บอกรูปร่างของวงโคจร
สปินขึ้นสปินลงหรือเปล่าวะ
เจ้าตัวนี้บอกว่าไอ้วงโคจรนั้นน่ะอยู่ใน direction ไหน
โอ้ย
อย่างเช่นอยู่บนแกน x แกน y หรือระหว่างแกน x และแกน y
อ๋อ
นี่คือตัวนี้
อือหือ
เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวบอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
บอกอะไรมั่ง
ค่า เอ็ม แอล เนี่ย
เคลื่อนที่
มันจะมีค่าที่สัมพันธ์กับค่า
ทิศไหนใช่ป่ะ
L
บอกเคลื่อนที่ทิศไหนอ่ะ
อย่างมาก คือตามกฎเนี่ย เขาจะมีได้ตั้งแต่ลบ L จนถึงบวก L นะฮะลบ L ถึงบวก L เพิ่มขึ้นไปทีละหนึ่ง คราวนี้นักเรียนดูตรงนี้นิดนะครับ เพราะบางคนเนี่ยไม่ไม่เข้าใจก็คือจะไปแปล เกี่ยวกับเรื่องพลังงานเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะมีพลังงานต่ำที่สุดนะครับ เป็นบวก คือคือเราจะให้สัญลักษณ์อะไรก็ตามที่เป็นบวกนี่มีพลังงานต่ำกว่าสัญลักษณ์ที่เป็นลบ นะฮะ ลองดูต่อถ้างั้น ถ้า L เป็นศูนย์นะครับ คือ S เอ็ม แอล มีได้กี่ค่า เอ็ม แอล ก็คือค่าเดียวคือศูนย์ แต่ถ้า L เป็นหนึ่งนะครับ คือพวก orbital P เอ็ม แอล คุณจะมี เห็นไหมครับ L จนถึงลบ L คุณจะมีทั้งหมดสามค่าด้วยกัน
ทำไม ไม่เข้าใจครับ
อันนี้ถ้าเป็น D
ฮะ
คือ L เป็นสองนะครับ คุณได้สองถึงลบสอง
ฮะ อะไรนะ ทำไม ไม่รู้ เขาเขาบอกว่า L ถึงลบ L แต่มันเขียนเหมือนหนึ่งถึงลบหนึ่งเลย ไม่ค่อยเข้าใจเขาไอ P อ่ะ ก็ดูจาก L ไม่ใช่เหรอ
ทีนี้นักเรียนอาจจะพอเริ่ม
แสดงว่าต้องเป็นหนึ่ง
โยงนะครับ นี่คือค่า เอ็ม แอล ที่ปรากฏออกมา คุณอาจจะเริ่มเห็นแล้วว่า เอ๊ะทำไม S orbital เนี่ย บรรจุได้แค่สองอิเล็กตรอน เพราะนักเรียนจะเห็นว่า S เนี่ยไม่มีการแตกออกเป็นออร์บิทัลย่อยๆของ S คือศูนย์ก็คือศูนย์ รูปร่างของเขานะครับนักเรียนลองนึกภาพว่า S เนี่ย รูปร่างเป็นทรงกลม อะไรก็ตามที่มันอิเล็กตรอนเคลื่อนที่เป็นทรงกลมเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ว่าสนามแม่เหล็กมันจะเข้ามาในทิศทางไหนมันได้มันเอฟเฟกต์เท่ากันหมด มันก็ไม่มีการ split ออกนะฮะในขณะที่ P เนี่ยมันเป็นดัมเบล อยู่ที่ว่าดัมเบลนั้นมันจะทอดอยู่ในแกน x y หรือ z นั่นเลยจะเห็นว่านั่นนั่นคือ P เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามออร์บิทัลย่อย นั่นเลยเห็นภาพหรือยังครับว่าทำไม S บรรจุได้แค่สอง และ P บรรจุได้หกอิเล็กตรอน
อ๋อ เอาไปคูณสอง
เพราะว่าคุณมีหนึ่ง สอง สามออร์บิทัลย่อยใช่ไหมครับ
ออริพอย่อยใส่ได้สอง
หนึ่งออร์บิทัลบรรจุได้สองอิเล็กตรอน
จากนั้นออร์บิทัลย่อยใส่ได้สองอิเล็กตรอน
งั้นสามออร์บิทัลย่อยก็ได้หก
ก็คือเอาตัวนี้ไปคูณสอง
ในขณะที่ D เนี่ยคุณได้ถึงห้า
ก็จะได้ โอเคละ
ตั้งแต่สองจนถึงลบสองคุณได้ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะสิบอิเล็กตรอนนะครับ และ F คุณได้